只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ช้าๆก็ได้ หอโคมเขียวของเมืองเสี่ยเหลียนมีจำนวนมากและตั้งก่อกลุ่มกัน หอสูงตั้งเรียงรายออกไป ชายคาทับซ้อนดูคล้ายพระราชฐานชั้นใน หอบัวหิมะเป็นหอที่มีชายคางอนสูงที่สุด หอสูงถึงแปดชั้น ทุกย่างก้าวราวตะกายสวรรค์ สุขสำราญดังเทพเซียน ชื่อเสียงของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลก็มีต้นตอจากที่นี่ ช่วงยามรุ่ง ถนนสายหลักอันกว้างขวางไม่ได้เงียบเหงา ลูกค้าสวมเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยมีสตรีพราวเสน่ห์แอบอิง เดินออกจากหอนางโลม สีเฟื่องเหนียนให้นักฆ่าห้องเรียดน้ำนำทางอยู่ไกลๆ เมื่อเขาย่ำเดินบนท้องถนนที่อวนด้วยกลิ่นสุคนแป้งชาติ แม่นางหอนางโลมที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืน สมควรกลับไปนอนพักเอาแรง ต่างส่งสายตาแพรวๆให้ บางนางที่ใจกล้าก็เอ่ยเชื้อเชิญคุณชายหล่อเหลาผู้นี้ด้วยวาจาสัปดน ถนนสายนี้ยาวมาก สีเฟื่องเหนียนพกดาบเดินไปข้างหน้า ท่ามกลางเสียงอุทานอย่างตกตะลึงและเสียงหัวเราะหยอกเย้า สตรีหลายนางเพิ่งปีนขึ้นเตียงแต่ยังนอนไม่หลับ ต่างออกมายืนค้ำรั้วระเบียง ยิ้มมองคุณชายงามสง่า ไม่ทราบนางใดตะโกนขึ้นว่า คุณชาย ข้าจ่ายคืนให้ยี่สิบตำลึง มาหรือไม่มา อย่างรวดเร็วก็มีเสียงตะโกนเพิ่มราคาให้ว่าสามสิบตำลึง นักฆ่าเดนตายที่รู้สถานะของสีเฟื่องเหนียนถึงกับเหงื่อการแตกพลัก สีเฟื่องเหนียนนึกขึ้นได้ว่า หลังจากแยกกับอีโย่เวยผู้เป็นเจ้าของแมวขาวอู่เม่ยเหนียงแล้ว เหมือนว่าไม่ได้ไปเยือนหอคณิกาอีกเลย หอบัวหิมะไม่ได้ตั้งอยู่สองข้างทางเหมือนหอคณิกาอื่นๆ แต่ครองพื้นที่ปลายสุดถนน ตั้งตระหง่านโดดเด่น ประหนึ่งราชันนั่งบัลลังก์ สองข้างทางเป็นองครักษ์และขุนนางคอยคุ้มกัน เสียงอึกทึกผิดปกติก็ดังมาถึงหอบัวหิมะ เมื่อสีเฟื่องเหนียนเดินมาถึงนอกหอ สตรีตั้งแต่ชั้นหกลงมา ต่างชะโงกหัวออกจากหน้าต่างมามอง แต่หอบัวหิมะมีกฎเกณฑ์เคร่งครัด พวกนางไม่กล้าร้องโหวกเวกเหมือนนางคณิกาในหออื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมองเห็นบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ยืนตรงบันได คำนับอาคันตุกะสำคัญอย่างนอบน้อม พวกนางต่างยิ่งไม่กล้าล่วงเกิน สีเฟื่องเหนียนไม่ใส่ใจต่อเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ ในสีมหาปรมาจารย์ ทั่วป่าผูซ่ากลับขึ้นเหนือแล้ว เติงไทเออแต่ไรมาก็ไม่ใช่ศัตรู เฉาฉางชิงอยู่ที่กวางหลิงเต้า ใต้ล่านี้ยังมีผู้ใดลอบสังหารเขาได้ และมีผู้ใดกล้ากระทำ เพื่อความปลอดภัย ซ่งฮูหยินไม่ได้ลงจากหอมาต้อนรับเป็นการเอกเรอ สีเฟื่องเหนียนขึ้นชั้นบนสุดของหอไปโดยตรง ซ่งฮูหยินและอีชิงหลิงยอดบุปผาคนใหม่ของหอบัวหิมะ ยืนรออยู่หน้าประตูห้องวิจิตร ซ่งฮูหยินผลักเปิดประตู สีเฟื่องเหนียนก้าวข้ามธรณีประตูเข้าสู่ห้องที่ตกแต่งอย่างโบราณ สองนางติดตามเข้ามา ส่วนบุรุษรูปร่างกำยำ ช่วยปิดประตูให้อย่างรวดเร็วและยืนเฝ้านอกห้อง หลังจากหาเก้าอี้นั่งลงแล้ว อีชิงหลิงก็เริ่มต้มชา อุปกรณ์ชงชาเตรียมพร้อมบนโต๊ะ สีเฟิ่งเหนียนส่งสัญญาณให้ซ่งฮูหยินนั่งลงด้วย นางสอบถามว่าจะกินของว่างตอนเช้าหรือไม่ เขาส่ายหน้าพลางถามว่า จัดการเรื่องเศร้ามู่และเด็กสองคนนั้นเรียบร้อยแล้วหรือ นางรายงานว่า จัดให้เหมาะสมแล้ว กลุ่มกำลังในหอบัวหิมะทำตามคำสั่ง เคลื่อนไหวทั้งทางแจ้งทางลับ ช้าที่สุดคืนนี้จะแย่งชิงบัวหิมะของจวนหลิวไหวสี่มาได้ อีชิงหลิงชะงักไปเล็กน้อย ซ่งหูหยินทำหน้าเรียบเฉย แต่หรี่ตาลง สีเฟิ่งเหนียนโบกมือแล้วกล่าวว่า เลิกล้มภารกิจ ไม่จำเป็นแล้ว ซ่งฮูหยินพยักหน้า ไม่เผยสีหน้าสงสัยใดๆ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบาว่า ข้าจะพักที่หอบัวหิมะหนึ่งวัน พวกเจ้าทำทุกอย่างตามปกติก็พอ ไม่ต้องต้อนรับอันใดมาก ซ่งฮูหยินคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป ไม่รอสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยคำก็ล้มเลิกความคิด เอ่ยด้วยสีหน้าละอายว่า บ่าวก้าวล่วงไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดบอกไม่ได้ ข้าต่อสู้กับทั่วป่าปูซ่าที่ไล่มาตลอดทาง ยังคงไม่อาจรู้แพ้ชนะ คาดว่าตอนนี้หลีมี่ปี้ทุบออกกระทืบเท้าอยู่ เพื่อลอบสังหารข้าคราวนี้ ภูตแดงชาติก็จ่ายไปไม่น้อย อีชิงหลิงเหมือนถูกสายฟ้าฟาด มือเท้าแข็งค้าง ทั่วป่าผูซ่าเทพกองทัพเปยมัง หลี่มี่ปี้ปรมาจารย์แห่งแวดวงสายลับ คนใดบ้างไม่ใช่บุคคลหน้าหวาดหวั่นอยู่ไกลเกินเอื้อม สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างขออภัย หลังจากข้าเหยียบเข้ามาในหอบัวหิมะ คงมีคนสืบรู้สถานะของพวกเจ้าในไม่ช้า ในบรรดากลุ่มอำนาจอิทธิพล ที่มีแรงคุกคามเพียงหนึ่งเดียวคือซีสู่ พวกเจ้าวางใจ ประการแรก ในเวลาสั้นๆซีสู่ก็เอาตัวเองไม่รอด ผนวกกับพื้นฐานการข่าวของซีสู่เองแต่ไรมาก็บอบบาง อีกอย่าง ข้าจะรีบส่งนักฆ่าเดนตายห้องเรียดน้ำกลุ่มหนึ่งมาที่นี่ หากไม่ผิดจากที่คาด หัวหน้ามีชื่อว่าฝานเสี่ยวชัย หากมีความจำเป็น หมีเฟิ่งเจียปรมาจารย์มัคคากระบี่เขตขั้นดัชนีอัศจรรย์จะร่วมเดินทางมาด้วย เพราะชั่วคราวนี้ยังไม่อาจทิ้งเมืองเสียเหรียญ ข้าจำเป็นต้องมีหอบัวหิมะที่ได้เปรียบเพราะเป็นหอใกล้น้ำช่วยจับตาความเปลี่ยนแปลงของซีสูและหนันเซา ภายภาคหน้าข้าก็จะบีบบังคับฝืนใจให้พวกเจ้าไปหนันเซาเพื่อติดต่อใครบางคน ซ่งหูหยินเอ๋ยด้วยรอยยิ้ม ช่วยเหลือเขาชิงเหลียงและห้องเรียดน้ำได้ เป็นเกียรติของหอบัวหิมะ แม้ตายก็ไม่ปฏิเสธ ความมีชีวิตชีวารอยยิ้มอบอุ่นของซ่งฮูหยินที่อีชิงหลิงเหลือบเห็นจากปลายหางตา แตกต่างจากซ่งฮูหยินในความทรงจำของนางอย่างลิบลับ ซ่งฮูหยินมักวางท่าเย็นชา ไม่ใคร่ยิ้ม น้อยครั้งจะยิ้มให้นางคณิกาในหอบัวหิมะ นางรีบตั้งสติ ยื่นชาให้สีเฟิ่งเหนียนอีกจอก ฉวยโอกาสนี้ลอบกวาดตามองเขาปราดหนึ่ง นางไม่โง่เขลา หากเป็นระดับหัวหน้าของห้องเรียดหนาม ก็มีคุณสมบัติให้ซ่งฮูหยินคอยต้อนรับอย่างระมัดระวัง แต่ต่อสู้กับทั่วป่าผูซา และในถ้อยคำก็แฝงความในว่าตัดสินแพ้ชนะเป็นตายได้ เช่นนั้นสถานะของบุรุษหนุ่มตรงหน้าก็กระจ่างชัดแจ้งแล้ว ทั้งเป่ยเหลียง ผู้มีอำนาจมากกว่าฉูลู่ซันที่อยู่เบื้องหลังห้องเรียดน้ำก็มีเพียงคนเดียว สีเฟิ่งเหนียน เป่ยเหลียงอ่อง นางอดถอนหายใจไม่ได้ เขายังอ่อนเยาว์อย่างแท้จริง สีเฟิ่งเหนียนไม่ถือสาเจตนาเล็กน้อยของอีชิงหลิง ยังคงดื่มชาไปเรื่อยๆอย่างเอ้อละเหย พลางสนทนาเรื่องผู้คนประเพณีในท้องถิ่นกับซ่งฮูหยิน ยิ่งกว่านั้น เขาต้องการทราบสถานการณ์การรบระหว่างเป่ยเหลียงและเป่ยมัง แต่สีเฟิ่งเหนียนก็ทราบเพียงแต่ว่า เมืองหูโถของหลิวจี้หนูยังรักษาการไว้ได้ ทางเหนือของเหลียงโจจะเริ่มก่อสร้างกำแพงเมืองด่านแห่งใหม่ บริเวณเมืองชิงชางของหลิวโจ ทัพหลงเซี่ยงปะทะอย่างอย่างเชิงกับทัพใหญ่ของหลิวกุย ทั้งสองฝ่ายเสียหายในระดับที่รับได้ อีกอย่างก็คือ หลังจากเมืองด่านว่อกงและหลวนเฮ่อถูกฉงฉานแม่ทัพแนวหน้าตีแตกแล้ว เมืองด่านเสียกวงก็ถูกเปยหมั่งโจมตีอย่างหนัก ค่ายหูภูที่สีเฟิ่งเหนียนอนุมัติให้ปลดชื่อค่าย โดยมีฉูลู่ซันออกคำสั่งโดยตรง ค่ายทหารเก่าที่เคยสร้างผลงานเลื่องชื่อแห่งนี้ ตั้งแต่สินสูผู้คุมค่าย ไปจนถึงนายกอง นายพัน นายหมวด พลทหารรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นาย ล้วนพลีชีพในสนามรบ ไม่ทราบเพราะเหตุใด เมื่ออีชิงหลิงได้ยินรายงานนี้จากปากซ่งฮูหยิน เหมือนได้ยินเสียงกลองศึกและการต่อสู้ประหัตประหาร ควันเพลิงสงครามลุกโชนทั่วผืนแผ่นดิน ซากศพกองเกลื่อนกลาด ใบหน้าเปลือะเปื้อนโลหิต ดาบเปยเหลียงที่ชักออกจากฝัก เมื่อนางน้ำตาหลั่งรินโดยไม่รู้ตัว กลับเห็นฟานอ๋องหนุ่มเอนพิงพนักเก้าอี้ ดื่มชาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เป็นท่าทีไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย นางรู้สึกโมโห จ้องเขาตรงๆ ในสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและเดือดดาล กำลังพลชายแดนพลีชีพอย่างอาถรรพ์เพื่อท่านและสกุลสี ท่านจะเผยสีหน้าเศร้าโศกสักหน่อยไม่ได้เชียวหรือ หรือว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในสามสิบหมื่นแห่งทัพอาชาเหล็ก พลีชีพแบบนี้ก็ถูกหลักทำนองคลองธรรม แม้แต่ขมวดคิ้ว ท่านก็คล้านจะกระทำ ซ่งฮูหยินเอ่ยเสียงเบา ตั้งแต่เกิดศึกนอกด่านโยโจและเหลียงโจมา ทัพชายแดนเป่ยเหลียงไม่มีสักคนยอมแพ้ เดิมที อีชิงหลิงต้องรินน้ำชาเพิ่มให้สีเฟิ่งเหนียน แต่นางวางกระแทกกาน้ำชาลงแล้วยิ้มอย่างเศร้าใจ คิดว่าตายเป็นตาย จะถามฟานอ๋องหนุ่มผู้นี้ว่ามีหัวจิตหัวใจหรือไม่ เพียงแต่ไม่ทันเอ่ยปาก ซ่งฮูหยินที่จับสังเกตได้ก็เอ่ยเสียงดุดัน หุบปาก อีชิงหลิง เจ้าไสหัวออกไป นางลุกขึ้น ออกจากห้องไปอย่างจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ซ่งฮูหยินยิ้มขมขื่นแล้วกล่าวว่า ท่านอ๋อง นางยังเด็ก อยู่แต่ในหอบัวหิมะที่ไม่มีลมฝนมาทั้งชีวิต ไม่เข้าใจเรื่องใดทั้งนั้น ขออย่าได้ถือโทษ สีเฟิ่งเหนียนค้อมเอวไปยกกาน้ำชามารินใส่จอกตนเอง ส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ไม่เป็นไร ซ่งฮูหยินเอ่ยเสียงเบา หอบัวหิมะเป็นหอคู่เชื่อมต่อด้วยสะพานกลางอากาศ หอด้านหน้าเป็นที่จัดเลี้ยงสุราดื่มชา ลูกค้ามาตอนกลางคืนกลับช่วงเช้า หอด้านหลังให้เข้าพัก ต้องเป็นลูกค้าที่หอบัวหิมะคุ้นเคยถึงเข้าพักได้ บ่าวไม่ทราบว่าท่านอ๋องจะพักที่หอหลัง หรือว่าจะหาที่พักสงบเงียบสักหน่อย อยู่ไม่ไกล เดินเพียงชั่วดื่มชาครึ่งจอก สีเฟิ่งเหนียงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องลำบากเกินไป ข้าพักที่หอหลังก็ได้ นางออกจะลังเล หอหลังตกแต่งไม่แพ้ห้องชั้นสูงในจวนอ๋องโห เพียงแต่ว่าผู้คนหลากหลายปะปนกันในหอบัวหิมะ หลายคนเป็นผู้มีอำนาจบารมียอมทุ่มเงินทอง พักที่นี่นานสิบวันครึ่งเดือน เรื่องสกปรกโสมมก็มักเกิดขึ้นที่นี่ นางย่อมหวังว่าท่านอ๋องจะเลือกพักในเรือนอันเงียบสงบ มีอย่างที่ไหน ให้เป่ยเหลียงอ๋องผู้ยิ่งใหญ่พักหอเดียวกันกับพวกนั้น แต่ในเมื่อสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยปากแล้ว นางจะไม่เอ่ยเกินจำเป็นอีก พาสีเฟิ่งเหนียนลงมาถึงชั้นหก เดินมาถึงสะพานกลางอากาศ ข้ามมาหอหลัง ซ่งฮูหยินไม่ได้สั่งให้สตรีอื่นในหอไปตาเตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์ นางจัดการทุกอย่างด้วยตนเอง กระทั่งเทน้ำอาบในห้องนางก็ทำด้วยตนเอง หลังจากส่งซ่งฮูหยินไปถึงหน้าประตูแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็ปลดดาบเปยเหลียง อาบน้ำชำระร่างกายและเปลี่ยนเสื้อผ้า โกนหนวดตัดเล็บแล้วนับว่าสบายขึ้น จากนั้นก็นั่งหน้าโต๊ะ เพียงนึกคิด กระบี่เหินที่เติ้งไท่เอ๋อมอบให้ในตอนนั้นทะยานออกจากชายแขนเสื้อ ลอยคว้างสูงหนึ่งเชี้ยเหนือโต๊ะ บัดนี้เหลือเพียงสี่เล่ม คือเหมยเขียว ม้าไม้ไผ่ หวงถงและมดแดง สีเฟิ่งเหนียนหายใจแบบถูหน้า ปล่อยให้กระบี่เหินลอยนิ่งอยู่อย่างนั้น กึ่งหลับกึ่งตื่น เคลิบเคลิ้มล่องลอย สูดลมเข้าออก แผ่ซ่านเก็บงำกระแสจิต ชั่วพริบตานั้น ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวหลายอย่างทั้งนอกในหอบัวหิมะ แต่ยิ่งคล้ายโลกล่าสงัดเงียบอย่างยิ่ง เขานึกถึงสี่หยงกวนทหารม้าค่ายอีกู เสียงน้อมส่งบนเส้นทางเดินม้าเข้านครหลวง นึกถึงทหารม้าโยโจที่รบจากจี้เป่ยมาถึงนอกปากน้ำเต้า นึกถึงเรื่องราวมากมาย นึกถึงผู้คนมากมาย ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใด สีเฟื่องเหนียนได้ยินเสียงฝีเท้ารัวเร็วกระชั้นจากนอกประตู พบว่าโคมราตรีเพิ่งแขวนขึ้น เขาเก็บกระบี่เหินเดินไปทางหน้าต่าง ท่าทางเหม่อลอย นอกห้อง ซ่งหูหยินพานักฆ่าเดนตายที่สีเฟิ่งเหนียนยังไม่รู้จักชื่อมาด้วย นางเคาะประตูเบาๆ หลังจากได้รับอนุญาตแล้ว ซ่งหูหยินก็ผลักประตูเข้ามา กล่าวว่า หลิวไหวสี่มาเยือนหอบัวหิมะเพียงลำพัง บ่าวไม่กล้าตัดสินใจโดยพละการ จึงต้องรบกวนการพักผ่อนของท่านอ๋องแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยยิ้มยิ้ม ไปพบพร้อมกัน ข้าเองก็สงสัยใคร่รู้ในตัวบุคคลที่เป็นใหญ่ในท้องที่แห่งนี้ ซ่งหูหยิน ถึงตอนนั้นแนะนำว่าข้าคือผู้คุ้มกันคนใหม่ของหอบัวหิมะ นางยิ้มเจือนๆ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเยาว่า อืม อันที่จริง ต่อให้หอบัวหิมะร่ำรวย ก็เหมือนว่าจ้างผู้ช่วยอย่างข้าไม่ไหว ทั้งสามย่ำเดินบนระเบียงปูพรมหรูหรางดงามทอจากซีสู่ เลี้ยวเข้าสู่ห้องแห่งหนึ่ง มีลูกค้าเปิดประตูออกมาพอดี ผู้คนในห้องนั้นกรูกันออกมา เป็นชายสี่หญิงหนึ่ง สตรีสวมชุดม่วง มีนามว่าหวงชุนอี วางเอวแขวนกระบี่ในฝักม่วงและขลุ่ยสีม่วง รูปลักษณ์ของนางไม่สามัญ แต่สีหน้าเย็นชา กีดกันผู้คนไว้ไกลพันลี้ บุรุษอีกสี่คนต่างมีท่วงท่าและลักษณะแตกต่างกัน คนแรกหน้าตาหมดจด อันที่จริงเป็นสตรีแต่งกายเลียนแบบบุรุษ มาจากสกุลลู่แห่งอี้โจวของซีสู่ หลังจากกระโดดข้ามธรณีประตูออกมาแล้วก็สองมือไขว้หลัง ยิ้มพลางสนทนากับบุรุษหนุ่มคิ้วเฉียงรูปร่างสูงใหญ่นามว่าจางอู่โห บุรุษอีกคนมาจากสกุลลู่แห่งอี้โจวของซีสู่เช่นกัน หน้าตาคลับคล้ายสตรีที่แต่งกายเลียนแบบบุรุษ เปี่ยมท่าทีแห่งคุณชายตระกูลสูงส่ง ใบหน้าดังหยกยอดมงกุฎ สวมใส่อาภรณ์หรูหรา กำลังซุบซิบกับรวนจิงหัวชายชราสองจรผมขาวโพลนและสะพายกระบี่ คนสองกลุ่มเผชิญหน้ากัน อันที่จริงต่างฝ่ายต่างถอยหนึ่งก้าวก็เฉียดไหลผ่านกันไปได้แล้ว แต่นักฆ่าเดนตายที่นำทางสีเฟิ่งเหนียนและซ่งหูหยินไม่มีความคิดจะหยุดฝีเท้า ส่วนสตรีสกุลลู่ที่แต่งกายเลียนแบบบุรุษและกระโดดออกจากห้องมาเป็นคนแรก คงได้รับการตามใจจนเคยตัว ไม่คิดยอมให้ ขวางอยู่กลางระเบียง ยักไหล่ไปมา หรี่ตาและหัวเราะคิกคัก ซ่งหูหยินขมวดคิ้วเล็กน้อย สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้าเบาๆ ซ่งหูหยินเข้าใจ เอ่ยกับยอดฝีมืออันดับต้นของหอบัวหิมะว่า เหมิงหลี ช่างเถอะ เมื่อได้ยินชื่อเหมิงหลี รวนจิงหัวชายชราสะพายกระบี่ก็หนังตากระตุก มีเพียงรวนจิงหัวที่เคยได้ยินชื่อของเหมิงหลี คนผู้นี้ลงมือน้อยครั้งมากในเมืองเสียเหลียน แต่เล่าลือว่า เคยต่อสู้ถึงขั้นเป็นตายกับสมุนจำนวนมากของหลิวไหวสี่ สมุนเหล่านั้นส่วนมากตกตายหายวับไปจากยุทธภพ หลิวไหวสี่เป็นอนุปรมาจารย์ขั้นสอง แต่เหมิงหลีถึงตอนนี้ก็ยังรู้ดี แสดงว่าเหมิงหลีผู้นี้ไม่อาจล่วงเกิน นอกจากชาวยุทธเก่าอย่างรวนจิงหัว คนอื่นๆเพิ่งเข้าเมืองเสียเหลียนมาเป็นครั้งแรก ลึกๆในใจแล้วต่างดูแคลนเมืองเล็กแห่งนี้ สำนักที่หวงชุนอี้สตรีชุดม่วงและสองพี่น้องชายหญิงสกุลลู่สังกัด นับว่าโดดเด่นในเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนจางอูโหบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ก็ยอดเยี่ยมในหมู่ชนรุ่นหลัง รวนจิงหัวกำลังจะถอยให้เพื่อยุติเรื่องราว แต่สตรีสกุลลู่ที่แต่งกายเลียนแบบบุรุษกลับจู้ปากเอ่ยว่า ช่างเถอะหรือ น้ำเสียงใหญ่โตเสียจริง พวกเจ้าเป็นใคร หรือว่าคิดจะทำสิ่งใดอีก หวงชุนอี้สตรีในชุดม่วงที่มาถึงเมืองเสียเหลียนก่อน ได้แต่ถอนหายใจหันไปเอ่ยกับบุรุษสกุลลู่ที่มีใบหน้าดังหยกยอดมงกุฎ สตรีนางนั้นคือเจ้าของหอบัวหิมะ คนในเมืองเรียกนางว่าซ่งหูหยิน คุณชายแซ่ลู่ผู้นั้นรับคำอืมคลาหนึ่ง เอ่ยกับสตรีแซ่ลู่ที่แต่งกายเลียนแบบบุรุษว่า เจ้าเด็กโง่ กลับมา นางไม่ใคร่ยินยอมแต่ก็ไม่ทำท่าดุดันอีก แต่ว่าจางอูโหบุรุษรูปร่างสูงใหญ่กับราดน้ำมันบนกองเพลิง สายตาเขาจับจ้องซ่องหูหยินที่ยังคงพลาวเสน่ห์ดังดารุณี เอ่ยว่า เจ้าคือซ่งหูหยินเมืองเสียเหลียน สตรีที่ทำให้รองแม่ทัพอี้โจของซีสูไม่ได้ลิ้มรสของดีหรือ เขาฉีกยิ้มเผยให้เห็นฟันขาวราวหิมะ หูหยิน ข้ามีชื่อว่าจางอูโห ก็คือคนที่ทายหนักเบาหน้าจวนจิ้นอ๋องสกุลเจ้าของหนันเซา ข้าชื่นชมเจ้ามานานแล้ว ซ่งฮูหยินไม่ได้อับอายพลานโกรธเพราะวาจาสบประมาทของจางอูโห เพียงแค่ยิ้มยิ้มแล้วเอ่ยว่า รู้แล้ว สตรีแซ่ลู่ที่แต่งกายเลียนแบบบุรุษ ไม่พอใจที่จางอูโหเห็นใหม่ลืมเก่าแค่นเสียงเฮ่อเย็นชาสายตาที่มองซ่งฮูหยินยิ่งท้าทาย จางอูโหเจ้าชื่นชมอันใดกัน อายุขนาดนางเป็นแม่เจ้าได้แล้ว จางอูโหยิ้มตาหยีเอ่ยว่า ข้อดีของซ่งฮูหยินเจ้าไม่เข้าใจ รวนจิงหัวชายชาราสะพายกระบี่กังวลใจ คุณชายแซ่ลู่เองก็จนแก่ใจ สีเฟิ่งเหนียนไม่คิดว่าจางอูโหจะบังอาจขนาดนี้ และไม่ยอมให้เจ้าหมอนี่พูดจาดูหมิ่นซ่งฮูหยิน จึงยิ้มเอ่ยว่า ออกจากบ้านมาอยู่ภายนอกพูดจาให้ดีอย่างน้อยก็ต้องพูดจาภาษาคน และมองไปทางซ่งฮูหยิน หรือว่ายุทธภพในตอนนี้แต่ละคนแทบอยากสลักบนใบหน้าว่ามาอัดข้าสิสมัยข้าไม่มีบ้าบิ่นแบบนั้น ซ่งฮูหยินยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า คงเป็นเพ่อหลายท่านนี้ หากไม่ใช่ลูกศิษย์ของหวังเซียนจือหรือเฉาฉางชิง ก็เป็นลูกหลานของฟานอ๋องจิ้นอ๋องของหลีหยาง จึงใจกล้าบ้าบิ่นมากสักหน่อย สีเฟิ่งเหนียนหัวร่อลั่น ต่อให้ชัย ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเหตุผล ซ่งฮูหยินพยักหน้าแซงทำหน้าเหมือนนึกได้ ถูกต้อง ทำแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผล สตรีแซ่ลู่เดือดดาลยิ่ง เอ่ยอย่างโมโห ชายหญิงสุนัขหน้าไม่อาย วันนี้พวกเจ้าจะได้หวังเดินผ่านทางนี้ไป ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าคือซ่งฮูหยินอันใดนั่น ก็เป็นนางโลมเหมือนกันไม่ใช่หรอกหรือ อีกทั้งยังเป็นนางโลมแก่โทรม ซ่งฮูหยินไม่สะทกสะท้าน นางใช้เวลาสั้นๆเพียงสิบสองปีก็ทำให้หอบัวหิมะเป็นหอคณิกาที่ใหญ่ที่สุดทางใต้ของซีอี้ได้ มีอำนาจอิทธิพลเกี่ยวพันซับซ้อน กระทั่งหลิวไหวซียังต้องอดทนต่อหอข้างแคร่นี้ ไหนเลยเพราะคำพูดไม่กี่คำของแม่นางน้อยปากพล่อยจะทำบันไดนางได้ หากไม่ใช่เป่ยเลียงอองอยู่ข้างกาย นางสำแดงฝีมือปะทะคารม ย่อมทำให้สตรีแซ่ลู่ผู้นี้เกิดเงามืดในใจได้อย่างสบาย เหมิงหลีในฐานะนักฆ่าเดนตายของห้องเรียดนาม เห็นสำคัญต่อกฎเกณฑ์มากที่สุด ขอเพียงซ่งฮูหยินไม่ออกคำสั่ง ต่อให้เขาบังเกิดจิตคิดสังหารก็ไม่เคลื่อนไหวแต่อย่างใด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางเอ่ยว่า พอประมาณก็พอแล้ว สตรีแซ่ลู่ยิ้มเย็นชา หนุ่มหน้าขาวที่มีหญิงแก่คอยเลี้ยง เจ้านับภาษาใดกัน คู่ควรสนทนากับข้าหรือ จางอู่โห เดิมทีก็ขวัญกล้าคมฟ้าเพราะมีบุคคลหน้าตกตะลึงคอยหนุนอยู่เบื้องหลัง เขาหัวเราะฮือๆแล้วเอ่ยว่า ไม่ยอมจำนนหรือ ไม่อย่างนั้นพวกเราซ้อมมือกันสักหน่อย หากเจ้าชนะ พวกเราหลีกทางให้ หากว่าแพ้ซ่งฮูหยินเป็นของข้า ว่าอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม ซ้อมมือ ได้สิ กล่าวจบก็เดินเชื่องช้าไปข้างหน้า เหมิงหลีรีบถอยหลบให้มีพื้นที่ว่าง มองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยแววตารอคอยอย่างยิ่ง ถึงขั้นมือเท้าสั่นโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในสี่มหาปรมาจารย์แห่งใต้ล่าทีเดียว จะมีสักกี่คนได้เห็นพวกเขาสี่คนลงมือด้วยตาตนเอง ชั่วพริบตาผ่านพ้น สตรีแซ่ลู่ไม่ทันรู้สึกถึงความผิดปกติ แต่เสียงดังสนั่นสะท้านฟ้าแว่วมาจากด้านหลัง จากนั้นจางอูโหที่เมื่อครู่ยังอยู่ข้างหลังนาง กลับกลายเป็นบุรุษหน้าชิงชังผู้นั้นยืนแทนที่ ที่แท้ จางอูโหถูกสีเฟิ่งเหนียนกดฝ่ามือใส่หน้าผากเพียงเบาๆก่อนผลักออก ร่างจางอูโหลอยลิ้วถอยหลังไปชนผนัง ทะลุห้องแล้วชนผนังอีกด้าน ก่อนร่วงตกลงไปจากหอบัวหิมะ คนในกลุ่มนี้ นับว่ารวนจิงหัวชายชราสะพายกระบี่มีตบะทางยุทธสูงสุด แต่เขาก็มองไม่กระจ่างว่า บุรุษท่าทางธรรมดาผู้นี้ลงมืออย่างไร รวนจิงหัวยื่นมือไปชักกระบี่ที่สะพายด้านหลังออก สีเฟิ่งเหนียนยืนข้างสตรีแซ่ลู มองสองรูโพรงบนผนัง อดทนรออยู่นานก่อนหันหลังมา มองรวนจิงหัวปรมาจารย์มัคคากระบี่แห่งตะวันตกเฉียงใต้ ยิ้มพลางถามว่า ว่าอย่างไร กระทั่งกระบี่ก็ชักไม่ออกหรือ ตอนนี้เองทุกคนถึงพบว่า รวนจิงหัวปรมาจารย์มัคคากระบี่สูงส่งสุดอาจเอื้อมในใจพวกเขา ยื่นมือไปจับด้ามกระบี่ แต่กระบี่ยาวที่หนักไม่กี่ช่างเหมือนว่าหนักอึ้งดังมหาบรรพต ไม่ว่าจะออกแรงอย่างไรก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย ภาพเหตุการณ์นี้ช่างเหลวไหลน่าขัน สีเฟิงเหนียนหันไปมองรวนจิงหัว เอ่ยด้วยสีหน้าอ่อนโยน ช้าๆก็ได้ข้าไม่รีบร้อน สักพักหลังจากนั้น รวนจิงหัวที่พยายามอยู่นานแต่ก็ไร้ผล สิ้นหวังโดยสิ้นเชิงแล้ว กำลังจะก้มหน้ายอมแพ้ จู่ๆกระบี่ยาวก็ถูกเขาดึงออกมาเกินครึ่งเล่ม กระทั่งตัวเขาเองก็นึกไม่ถึง หวงชุนอี สตรีแซ่ลู่ และบุรุษแซ่ลู่ที่จ้องมองอยู่ต่างโล่งใจ แต่หลังจากนั้น กระบี่ยาวในมือของรวนจิงหัวก็กลับเข้าฝักเอง แล้วออกจากฝัก ก่อนกลับเข้าฝักอีกครั้ง ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ รวนจิงหัวอับอายขายขี้หน้าจนคิดอยากตาย ซ่งฮูหยินกุมท้องหัวรอลัน สิบกว่าปีมานี้นางไม่เคยสำราญใจเช่นนี้มาก่อน